นี่คนคือเบื้องหลายแท้แยม
หนีแม่
อ้าว
โอ๊
อะไรอุ้ยคนคือเบื้องหลายแท้แยม
ย หนีแม่ กินเข้าไป
อุ้ยมีน้ำหอมหอม
โอ
พี่เล้ิศ
ยมันศูนย์แท้
อันนี้กับบีกันแต่ว่ามันบีบอยบีเบิร์น
เออบีเบิล
อุ้ยดีใจได้มาเจอหมอแยมมากเอาคนคือเบื้องหลายแต่
คอนเสิร์ตเอบี อ๋อ จักเหลียวแล้วคนมาเบิ่งอีหยัง
โอ้มันจะคือดังแต่ว่าปีเลยวะ
อ๋อ
งามกับหลายคนกับงามเนาะ
โอ้
มีขอบมีครัว
ให้ข่อยมีแน่ข่อยมีแน่
โอ้ยดีเนาะเธอกับแบบ
เออเออ
ตั้งแต่สู่มาน้ำกันเนาะกันเห็นพัฒนาการหลายอย่างไง แล้วอยู่หนากองกันแต่ไปกับเธอ
เออเออ
ฉันก็ดีใจฉันก็ว่าต้องการรถทัวร์ฉันบ่มีหม่องจอด
เออ นี่หมองจอดบอ
บ่มีครับว่าต้องไปจอดนะครับรถทัวร์ผมอยากบ่มีลานจอดครับ
มันมีหมองจอดไม่หมอง
แต่ลานมั่นนะครับผม
เดี๋ยวมาแน่เออนี่ไงมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวมาแล้วครับเดี๋ยวมาแล้วครับหมอเยี่ยม
ถ้าเกิดใครคิดถึงอีฟเบิ้ลเห็นไหมนี่ เอฟ ซี พี่เบิ้ลก็เยอะ
ขอบคุณนะ เดาถูกว่าใครมาเอาเขาเดาขึ้นเดาถูก
นะ เบิ้ลมาใช่เขาก็รู้อยู่เนาะเองก็บอกว่ามีใครบ้าง
อ๋อ
เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อคืนเนาะ
รอ บอเออแมนแมนมานอนมือเสาครับมานอนมือเสาอย่างเงี้ย
เอาบินมาแต่
บอตีรถตู้มาจากคอนเสิร์ตสระบุรี
อ๋อ
อืมรถตู้อยู่ของอะไรบ่เนี่ย
ไม่ไม่อันนี้ของพี่รถตู้เขา
อืม อยู่ผู้เดียวครับเพิ่นอยู่ผู้เดียว แต่ส่วนแรกก็จะปิดไฟนะ
<laughs> ว่า ฉันไล่สดอยู่
อยู่เพจหรืออยู่เพจนี่
อันนี้เพจค่ะนี่คนเพิ่มขึ้นเห็นไหมเบิ้ลมา
ผู้ขี่กูนี่ก็ซ้ำเก่า
เอาอีหลีนั่นหาหาพันหา กีฟบับเบิ้ลนางน่ารักเห็นไหมพี่หนูด
อ๋อขอบคุณ
ี
ขอบคุณนะครับ
ใครที่ดูเราแบบในในเอ่ออะไรนะเถิดเทิงว่าทักทักหลายก็จะก็ก็จะอินนะช่วงนั้นน่ะ
อ่า อืมชักผู้ผู้ให้มากตอนนั้นบอกเลย
แต่ว่า
เป็นพระเอกที่ไม่เหมาะสมกับนางเอก
ขั้น ขั้นขั้นเป็นไปได้แบบไม่มันเป็นตัวของเธอมากมันเลยมันเลยดูน่ารักน่ารัก
อืม
เบิ่นลอก
เป็นน่ารักมากโอ้ยขอบคุณนะครับ
เบิ่นลอกขึ้นไลฟ์นะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อจะได้กับแบงไปเบิ่งแหล่สดเบิ่นเลยเด้อ
เออ
เดือนหนึ่งไหลอยู่ที่หนึ่งครับ
ไลฟ์ปะ
บ่ค่อยไหลครับ
หมายถึงไปงานไปอะไรไลฟ์ไหม
ก็ไม่ค่อยไหลครับเป็นจังจีดีหาเบิ่งยากคิวงานจังหลายขึ้น
ตอนนี้ก็โอ้เดี๋ยวเรา
อ๋อมาตามพี่แอนไม่ใช่มาตามพี่เบิร์นไปจำ
ครับผม มาอยู่ครับ อุ้ยอยู่ผู้หญิงนะมึงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอออยู่กับผู้หญิงไปก่อนโอเค
โอ้เอา
เดี๋ยวไปเลย
ไปไหนขึ้นไปที่ครับ
ไม่ไม่ใช่ไปไปเออ
อ๋อเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับบ๊ายบายครับโอ้
โอเคค่ะ
โอ้ยหนากล่องแล้วประกาศก่อนประกาศหอมดอกยันรถ
โอ้ยจิบ้าหอมอีหยังคือ
หนูนึกว่าเขามาตามพี่แอน
ธรรมดาธรรมดาจะได้หอมก่อน
โอ้ยหนีแน่
เออ อย่างเดียวไปไป
เนี่ยนั่งขี่เลนน่ะ ถ้าคนคนคนรู้จักเบิ้ลจะจะรู้ว่าเขาก็จะเป็นประมาณนี้กับทุกคนนะคะ แต่มันจะมีบางคนที่รู้สึกว่า ครอบครัวข่อยนี่ละ <laughs> เจอกับมีครอบครัวข่อยนี่ละที่เรารู้สึกว่าเออแบบ อาจจะรู้สึกแปลกๆ <laughs> อาจจะรู้สึกไม่โอเค แต่จริงๆไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไร ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากกลับไปดูเรื่องราวซิทคอมหรือเงาๆนี้ก็กลับไปดูจะถึงมนต์ฮักข้างหลายได้นะคะแอน แอนยังชอบเลยแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับคนเก่งๆเบิ้ลเป็นคนที่เก่งมาก เบิ้ลเป็นคนเหมือนจะเหมือนจะเป็นเด็กชอบแกล้งไร้สาระแต่คือเขาเวลาเขาทำงานเขาเขาทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็เก่งกว่าเก่งกว่า เก่งกว่าสิ่งที่เขาทำเก่งเก่งกว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ อืม ซึ่งซึ่งซึ่งมันกับมันมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้คนแบบเนี้ยแล้วมัน มันมหัศจรรย์แล้วมันแบบว่าเฮ้ยเออดีอ่ะโอ้คือดีแท้คือเก่งแท้ยังสิแหม คือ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 เหมือนเวลาอยู่ใกล้แล้วมีพลัง อยู่ใกล้แล้วมีพลัง ทำให้ทำให้เรารู้สึกว่า เขาประสบความสำเร็จได้ตอนที่อายุยังเด็กมาก มันมันมันคือเรื่องเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ เป็นอะไรที่ดีมากอืม แล้วเบิ้ลเป็นคนติดดิน เบิ้ลไม่ใช้ของแบรนด์เนม เบิ้ล เป็นคนบ้านๆน่ะ เป็นคนที่ ที่เฮาอยู่เขาเขาถึงใดเป็นคนที่บ่ได้ว่าเจ้าของแบบคักอหย่างเลย อืม หนูได้ข้อคิดการใช้ชีวิตหลายอย่างนะกับเบิ้ล ตอนที่ตอนที่ถ่ายถ่ายซิทคอมอยู่อะไรเงี้ย ซิทตอนตอนที่ถ่ายไม่ได้สนิทกันแต่ตอนมาสนิทกันอะคือหลังจากถ่ายแล้วถ่ายซิทคอมแล้วแล้วค่อยมาสนิทกันนะเพราะว่าตอนที่ถ่ายอะไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกัน อืม ใช่เบิ้ลเป็นคนขี้แกล้ง แอนก็บอกอยู่นะเขียนเพลงให้ฉันแน่ <laughs> เออ อือหือแอดมินของเราทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ ครอบครัวเท่ากับเอาก็ครอบครัวแหม ก็อยู่กับอยู่มีครอบครัวเราเด้ หนากะสิยุ่งสิเนาะ ใช่กอดหอมทุกคนเขาเป็นคนแบบนั้นค่ะเขาเป็นคน เขาเป็นคนทรงนั้นเป็นเป็นคนที่ถ้าใคร เบิ้ลจะชอบแซวจะชอบแบบ อะไรอย่างเงี้ย มัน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 เป็นเรื่องปกติซึ่งเขาก็ทำกับทุกคนไม่ใช่แค่แอนนะ อืม เอา <laughs> เอามันไม่ถูกเหรอ คนในครอบครัวข่อยเนาะ ครอบครัวข่อยมีอยู่สองคน มีข่อยกับเรา ว่าจะไปหาคนสวยวันนี้ไม่ได้ไปเลยอ๋อ อ๋อเบิ้ลกับย่าน่ารักค่ะ น้องย่าก็น่ารัก น้องย่าแอนเห็นตาน้อยๆบุญ พี่น้องเจ้าเราต้องการความชัดเจนจากข่อย เวลาเราฟังเราจังสิมีความสุข ข่อยก็เลยบอกออกไปเลยว่าข่อยมีครอบครัว ยินดีและดีใจด้วยโอ้ยพี่โอ้ยเร็วเกินขอบคุณพี่สุจิตราค่ะสองร้อยดวง หนูยังไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยไม่รู้ว่าหนาวไหม พรุ่งนี้ศรีสะเกษเนี่ยเป็นงานงานงานน่ะสิเป็นงานผับปางานกฐินของวัดนะคะแต่ว่างานแรกของแอนจะเป็นงานแต่ง ที่สารคามและแอนก็จะค่อยตามไปศรีสะเกษอาจจะเป็นขึ้นช่วงดึกๆนะคะก็ไปกับแดนเซอร์นี่แหละ เดี๋ยวจะได้ยาวเลยพอเสร็จ เตยล่าศรีสะเกษแล้วจังคอยสิได้ ไป สมุทรปราการนะคะ